ก็จะเป็นรถลั่นต่ำ
มีประกันกระสุนเลย
ว่าเอาได้ มันต้องอยู่หันแล้ว
เอาจะบอกเอาบอกก่อน
อยากยังก็กินแล้วนะจะจมนะ ปลาคือแดดวะ คือแดด คือแดด
ส่งยังเอามามาสแกน
คนช่วย
อะไรคะ
เออทำได้แน่นั่นแหละไหม
อะไรคะดำ
เออ
เออเสียยังกัน
เออ
โอนมาแม่
เออ
ไปบอกไอ้ส่งเลยแต่ถ้ามันบ่ส่ง
ห่วยค่าเห็นงานเป็นบอก
เฮตายาง สแกนไว้ไง
ส่วนพวกหมดเบิดแม่
หัวกระดักลิ้น อ่ะผู้ว่าใส่
หลายเงินข่อยหลาย จะต้องซื้อก่อน
โอ้ยไม่สิมาซื้อลงมาเดี๋ยวไปซื้อ เดี๋ยวต้องเอาเงินมาให้ไปซื้อ
เอาไปก่อนร้อยดึงไป ก็ไปซื้อหยัง
เบอร์โทรศัพท์นะ
สิบห้าบาท
มีหยังก็ บ่
เบิดพวกเบิดไหม
ได้แล้วบ่ได้แล้วบ่ ได้บ่เลยรถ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 แกน้ำ รถเด้อล่ะเลยมึงบ่ย่านรถบ่ ชนรถบ่
อร่อยม่วงมัน
เอายังหน่อย นะ นะ เอามากอด อย่ามาเฮ็ดรถเพิ่นสิฮัก โอ้มาหาแค้นรถเพิ่น
ถุงละยี่สิบแล้วเลย โลนึงยี่สิบ อะไรดี
มีหยังอะ
สั่งโลละยี่สิบ
ฝรั่งแม่นคิดาแม่นบ่
จังหวะ
ฮะ
สิบยี่สิบเลย
ฝรั่ง
คิดา กินยังก็ ฮะ กินยัง ฮะ
โอ้ยเอานี้เนาะ
เฮ้ย เฮ้ยก็เสี่ยวนี่ อ๋อ อิหยังก็อันนี้เบียดไปโลดนั่น
หมูกินหมู
ออกเป็นม้าแบบนี้ ยักบาทหนึ่ง
อันนี้สิบบาทสิบบาท
ฮะ จักสิกินยังวะ กินยังวะ
โอ้ยไปหาซื้อให้ที่พ่อที่น้
กินยังวะ
จ้าจังหวะ
โอ้ยย่างไปย่างมาบ่จักแนวกินเว้ย ต่อไปกินชั้นแข็งตัวนั้นแล้ว ย่างไปย่างมาบ่จักแนวกินกินชั้นแข็ง เนาะ
คนยังสิมีอย่าง
จะซื้อหยัง
นี่ว่านี่ไง
จะรอซื้อเฟอบ่ โอ้ รถเด้อเออเพิ่นสิมายิงกำปั้นใส่นั่นน่ะมันตุ้ยเพิ่นไปเนาะ เออ อืมไปสิคาซี่กันแดอยู่ได้ฮะ
จะบาทดีฮะ
ห้าบาท
โอ้ยแพงแท้
เอาแพงก็เอามาขาย
ขอบคุณค่ะ
เงินหลายเถอะ เงินหลายเถอะปันกันเด้จักใบ ปันแหน่
เอามาแลกนี่เอาเท่าไหร่เงินเร็ว
ปันแหน่ ปันแหน่ปันแหน่
มันมีเงินแลก
เงินงั้นก็ออก
เบิร์นได้จ่ายเงินออก
มืออื่นมาไปมือชิบหา
บ่บ่ได้ออกวันที่สิบห้า
สิบหก
ออกที่หกหมดเลย
ออกสิบหก
เงินโรงงานนี่ออกมือเลขใช่ออกมา
เออ
เมื่อมันบอกในวันที่หกมันออกวันที่สิบเจ็ดได้เดือนนี้
แม่น่ะ
วันออกพรรษาบ่ออก
แม่นเนาะ จะเว่าไป จะเว่าไปโลด
จะเร่งแล้วไหลแล้วสั่นเหมือนเรา
อย่าพวกเจ้าอย่าเร่งผู้ผู้บ่าวได้เด้อ
มายังแต่ละ
โอ้ย
พิเศษ
เราหายได้
ไปขายจะได้ยังสิเบิดเลย เพราะว่าทางหุ่นบ่มีโรงงานเขาหยุดเบิด
ยังคือว่าหยุด
อยู่มันยังวะ
โอ้ย จะสิมีเพชรช้างเดียวนี่บ่
หัวหน้าบีบนี่
บ่ให้ รถมาน่ะบ่เห็นบ่รถมา อันนี้รถตรงใหญ่หนึ่ง
เอาบ่
เอาหยัง จักสิกินหยังข่อยนี่
จะกินยังก็ได้เจ้า
เจ้าก็เลยได้กินไปเรื่อยพี่
นั่นแหละบ่มีแนวกินจักสิกินอยากๆอยู่
ไปกับเบิร์ดแนวขายแล้วนี่
เออ
นั่งแต่บักข้าวก็บักแก้ว
เออ
นั่นแหละเดี๋ยวมื้อน่ะซื้อน้ำเด้อมื้อนี้มันจะมีหยังเพราะว่าในห้องมีเบิดแหละเจ้าหัวอยู่
ซื้อหมูเงาะอันนี้ใช่หมูเงาะ
ไอ้บุ้งเงาะ
เอาค่ะ
เส้นมาม่า
เจ็บท้องไหม
ใส่หมูก่อน
ห้าบาทห้าบาทเด้อ
หกสิบครับ สี่สิบนี่ราดเลยไหม
ปอโจเกินไปแล้วมึงน่ะ ปอโต มีหยังอันนี้
ต้องเอาถ้วยตักให้
ใส่หลายๆแน่พริกนะจังสิเผ็ด ใส่หลายๆแน่พริกจังเผ็ด ก็นั่นแหละใช่มันเผ็ด
เอ้า
เนอะ มีหยัง เอาแหน่ลงติหาหยังไปแหน่ติ เอาแหน่แหน่ เออฮู้จักแหน่เด้มันสิฮู้จักแต่ใส่หลายก็ <laughs> เออ
กินข้าวน้ำ
บ่ บ่กินเด้ บ่กินข้าว
ใส่น้ำส้มหรือว่าจะดำ
ยัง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 บ่ได้ใส่ เจ้ายังบ่ได้ใส่ดอก เอาเจ้าคือบ่บวงพักเด้ คือบ่เอา คือฮ้อนแดดแท้วะ
แหมแรงเงินผมจะลงเงิน
ฮ้อนแดดฮ้อนแดด
จิ้มราดเลยนะ